สบายดีทุกคน มามามามื้อนี้ด้าจะพาเฮ็ดขนมหม้อแกงเผือกเนาะด้ามีสองวิธีในการเฮ็ดหม้อแกงเผือกที่ง่ายและก็แซ่บเนาะ ให้ทุกคนได้มาเรียนเฮ็ดนำกันเด้อเนาะ และขั้นตอนของการเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอ่าว่าก่อนว่ามันมีส่วนผสมอิหยังแหน่ อันนี้คือส่วนผสมของการเฮ็ดขนมหม้อแกงนั่นเองเนาะ ก็เป็นแบบส่วนผสมพื้นฐานเนาะ บ่บ่มีอิหยังที่แบบว่าหายากเนาะ อันนี้เป็นส่วนที่ว่าหาง่ายๆหมดเนาะ หัวหอมแดง น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ถ้าไผบ่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลทรายเลยก็ได้เด้อ อันนี้มันได้สั่งตวงเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้มันกะทิเด้อทุกคน กะทิกระป๋องก็จะประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> แล้วก็ไข่ไก่เนาะ เราบ่มีไข่เป็ดก็เลยใช้ไข่ไก่ ที่จริงมันต้องไข่เป็ดแน่ไข่ไก่แน่ผสมกันนะ หรือว่าไข่เป็ดเลยก็ดีเนาะ ก่อนอื่นหมดก็คือเราก็จะมาเจียวหอมแดงก่อนเนาะ อ่า ด้าก็จะฝานบางๆเพื่อเจียวเอาหอมเจียวหั่นไปใส่ แล้วก็เอาน้ำมันที่เจียวหอมเจียวหั่นมาใส่เนาะ เพื่อมาผสมอ่ากับโตอันน่ะหม้อแกงให้มันหอมเนาะ ประมาณนี้ นี่เจียวให้ได้ประมาณนี้เนาะ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนี่แหละเนาะ ด้าเจียวหลายแต่ด้าก็บ่ได้เอาเจียวหมดดอก ถ้าเจียวหมดก็เอาไว้กินกับข้าวเปียกประมาณนี้เนาะ บ่ต้องท่าน้ำมันร้อนดอกทุกคน ถอกลงไว้ก่อนโลดเนาะ อ่า เจียวไฟ ไฟกลางหาอ่อนเด้อ บ่บ่ต้องเจียวไฟแรงเนาะ คันบ่ซั้นก็ไหม้ก่อนสุกแล้วก็บ่กรอบประมาณนี้เนาะ อ่ะ ด้าก็จะเจียวให้มันประมาณแบบสีส่ำนี้ด้าก็ตักตักขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปสุกอีก มันจะไปสุกไปเหลืองอีกเนาะ เออ คันบ่ซั้นเราเอาเหลืองกว่านี้ก็คือขมอะนะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นด้าก็จะเอาอ่ามาตรงเอาน้ำมันมันไว้ใส่เนาะ แล้วก็พือๆหอมเจียวไว้ให้มันกรอบเนาะ เบิ่งคือดำๆแต่บ่ได้ดำเด้อทุกคน นี่สีพอดีงามเห็นบ่ เห็นบ่ เออ จะตักออกตอนนั้นแล้วมันก็มาสุกอยู่ข้างนอกอีกเนาะ สีพอดีงามกรอบ เห็นจั่งซี้แล้วก็โอ๊ยเนาะ หอยนางรมเด้เนาะคัก <laughs> แล้วหลังจากนั้นด้าก็จะมาเกี่ยมเผือกเนาะ เผือกก็คือตัวนี้มันซอยปะไว้ฟรีเซอร์เนาะ มันฮอดเวลาใช้ก็ออกมาใช้เนาะ เป็นเผือกสดหั้นแหละเนาะ ก็จะเอาเผือกอ่าประมาณอยู่สองร้อยกรัมนี่เนาะเนาะ เอาไปนึ่งจ้าเนาะ นึ่งพอสุกเด้อ ก็บ่ต้องนึ่งให้มันเปื่อยแท้เปื่อยว่าเนาะ อ่า คล้ายๆว่านึ่งเป็นสองส่วนนะ ส่วนหนึ่งนึ่งให้ให้มันเปื่อยแท้เปื่อยว่า ส่วนหนึ่งก็คือนึ่งพอสุก เพราะว่าส่วนหนึ่งพอสุกหั้นเราจะมาหั่นลูกเต๋าเด้ ไว้โรยทางหน้ามันเนาะ แล้วส่วนที่ว่านึ่งสุกแท้สุกว่าแม่นเราจะผสมกับเนื้อหม้อแกงเนาะ ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นด้าก็จะมาอ่าแบ่งออกว่าตัวใดมันแบบ เออ มันหลายโพดบ่หรือว่าจั่งใดมาชั่งหั้นนะ มาชั่งตวง เพราะว่าแต่ละสูตรที่เฮ็ด อ่า แต่ละอย่างที่เฮ็ดมันก็จะมีสูตรของมัน อันนั้นสองร้อยกรัม อันนี้สามร้อยกรัมเนาะ ประมาณนี้ บ่แม่นว่าเราสิใส่มั่วใส่ซั่วได้ทุกคน <laughs> หรือว่าเราแบบเราถนิ เราเก่งเราถนัดเราลงแล้วแล้วก็ อ่า เขาเอิ้นว่าหยัง กะตวงเอาก็ได้เนาะ นี่ดาก็จะมาบดบด บดบดให้มุนๆเนาะ นึ่งสุกๆแล้วก็เคี่ยวบี้เลยเนาะ อ่า คันมันเย็นแล้วมันก็จะแข็งบี้ยาก ถ้ามันนี่แล้วก็บี้ง่าย ใบเตยจ้าทุกคนเนาะ อันบ่ต้องถามใบเตยสดเด้อ บ่มีจ้าเนาะ <laughs> อยู่รัฐได้อยู่มันเป็นรัฐสโนเนาะ มีแต่ใบเตยฟรีเซอร์นี่แหละทุกคนเนาะ คือแบบยากจ้าที่จะได้ใบเตยสด <laughs> มันอาจจะบ่หอมคือใบเตยสด แต่ก็จำเป็นมันบ่มีเนาะ <laughs> ดาก็จะเอาใบเตยประมาณ อ่า สามสี่ ใบเนาะ มาขอดๆเนาะ มาขอดๆเพื่อไว้ขยำขยำกับพวกไข่พวกหยังเนาะ ประมาณนี้เนาะ ขอดๆไว้จั่งซี้แหละแน่นๆเนาะ จากนั้นก็เอาเข้าฟรีเซอร์ไว้คืนเนาะ ไว้ใช้บัดหน้าต่อไปว่าซั่นเนาะ แล้วหลังจากเราเตรียมในเรื่องของใบเตยแล้ว แล้วเราไปเตรียมในเรื่องของถาดว่าเราสิใส่แบบถาดแบบใดแบบใดเนาะ อันนี้ได้ใส่เป็นถาดฟอยล์เลยเนาะ ก็คือได้จะเฮ็ดสองถาด ถ้าเป็นไผมีถาดน้อยๆก็ใส่เป็นถาดน้อยๆก็ได้ เอาที่เราสะดวก เอาที่อยู่บ้านเรามีเนาะ เราก็จะมาตอกไข่เนาะ ถ้ามีไข่แบบ เออ ไข่เป็ดน่ะแฮ่งจะดีจ้ะทุกคน มันสีแฮ่งจะงาม แต่ว่า <laughs> บ่ได้ไปซื้อจ้า บ่มีไข่เป็ด ก็เลยต้องเอาไข่ไก่เนาะ ปกติแล้วนี่ดาจะใส่สม สมมุติว่าในสูตรสิบหน่วย ดาก็จะใส่ไข่เป็ดหกหน่วย ไข่ไก่สี่หน่วยประมาณจั่งซี้นะ แต่ว่าอันนี้มันบ่มีไข่เป็ด ก็เลยแบบ อืม ไก่ก็ไก่จ้ะ ขาวๆนี่คือไข่ไก่เด้อ บ่แม่นไข่เป็ดเนาะ ไข่เมกาจะมีไข่สีขาวกับไข่สีน้ำตาลเนาะ ได้เลือกสีขาวมันถูกก่อน <laughs> แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยเกลือจ้า เกลือ เกลือติดเพราะว่ามันเปียก <laughs> แล้วก็น้ำตาลปี๊บเนาะลงไป แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นส่วนของกะทิ และสุดท้ายตามด้วยใบเตยที่ว่าเราขอดไว้เนาะ กะทิกระป๋องก็โอเคอยู่ <laughs> เนาะ นี่เนาะ หลังจากนั้นเราก็มาขยำขยำทุกอย่างรวมกัน อันนี้แม่น อันนี้แม่น อ่า วิธีที่หนึ่งเนาะ วิธีที่หนึ่งของการเฮ็ดขนมหม้อแกงเนาะ ที่ดาบอก นี่คือวิธีที่หนึ่งเด้อ แล้ววิธีที่สองเราค่อยไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวเราเบิ่งวิธีที่หนึ่งก่อน เราก็ขยำขยำขยำจนทุกอย่างมันเข้ากันหมด จนน้ำตาลปี๊บละลายดีเนาะ จนน้ำตาลปี๊บละลายดีอย่างเรียบร้อยหมดทุกอย่างเนาะ เราถึงจะใส่แบบ อ่า เผือกที่ว่าเราบดมุนๆน่ะนะลงไป ขยำขยำอยู่หั้นแหละเนาะ คั่นๆอยู่หั้นแหละ เออ เนาะ ประมาณนี้ ถ้าแม่นผู้ใดอันนั้นก็บ่ฟ้าวใส่เผือกเด้อ กรองก่อนแล้วค่อยใส่เผือก แต่ว่าด้าบ่ได้กรองเนาะ ด้าแบบใส่ลงไปเลย เออ ประมาณนี้แบบถ้าเรามั่นใจว่าบ่มีเปลือกไข่บ่มีเศษอิหยังๆๆหั้นนะ อืม เราก็ขยำลงไปเลย แต่ว่าคันเราอยากให้มันเนียนมันหยังหั้นนะ เราก็กรองก่อนเนาะทุกคน แล้วถึงจะใส่เผือกลงเด้อ อันนี้คือเป็นวิธีที่มักง่ายขี้คร้านนั่นเอง เคี่ยวเฮ็ดเคี่ยวกิน <laughs> คิดยากก็เลยเฮ็ดอะนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใบเตยทิ่ม แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือตอนเผือกเนาะ ถ้าเราอยากให้มันแบบมุ่นดีๆเนาะ อันนี้คือแม่นน้ำมันหอมเจียวเด้อ ใส่ลงไปประมาณบวงหนึ่ง เราเอาไปปั่นก่อนก็ได้เด้อทุกคน อยากให้มันมุ่นๆหั้นนะ เออ แต่ว่าอันนี้แม่นวิธีที่หนึ่งก็คือแบบเราอยากให้มันเป็นแบบตอนเผือก เวลาย่ำให้มันกรุบกรอบกรุบกรอบแน่หั้นนะ ประมาณนี้นะทุกคนเนาะ นี่เนาะ เราก็จะมาเทใส่ถาดเพื่อเข้าอบเลยเด้อทุกคน ก็พอดีได้สองถาด เพื่อมันมันฟูมันหยังขึ้นแน่เนาะ ประมาณนี้ แล้วด้าก็จะโรยตอนเผือกที่ว่าด้าหั่นไว้เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ ใส่ลงไปอีกหน่อยนึงเนาะ เพื่อให้ได้ย่ำได้หยังกัน คือมักเผือกหลายๆเนาะ แล้วก็เข้าเตาอบเลยจ้ะเนาะ อ่า เราจะอบอันด้าอบอ่าเตาอันโอเว่นอยู่บ้านอะนะ ด้าอบประมาณอ่าสองร้อยแปดสิบเนาะ ประมาณหกสิบนาทีเนาะ หลังจากนั้นสุกแล้วด้าก็จะเอาอ่าน้ำมันหอมเจียวมาทาเพื่อให้มันหอม แล้วก็ให้หน้ามันเนียน ให้หน้ามันเอาวาวหั้นนะ บ่ให้หน้าแห้งอะนะเนาะ อันนี้คือสุกแล้วแล้วนะนี่ทุกคนเนาะ สุกแล้วมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้แหละเนาะ เออ นี่คือสุกแล้ว ทาให้มันหอม แล้วก็ให้หน้ามันวาวๆเงาๆบ่ให้หน้าเหี่ยว แล้วก็โรยหอมเจียวใส่เนาะ ที่ว่าเราเจียวนะ ไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ใส่เนาะ แล้วขึ้นกับอ่าคนกินเนาะ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะเห็นตอนเผือกตอนหยังเนาะ เออ เนาะ แซ่บแซ่บเนาะ วิธีที่สองบัดนี้น่ะก็คือเอาทุกอย่างรวมเข้ากันหมดเลย ใส่โถปั่นปั่นเลยเนาะ แต่วิธีที่สองนี่ก็คือดาบ่ได้ใส่อ่าใบเตยลงไปเด้อ ดาจะหยอดกลิ่นใบเตยเอาเนาะ ปั่นทุกอย่างรวมกันปึ๊บเทใส่ถาดแล้วก็โรยเผือกที่ว่าเราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมลูกเต๋าอะนะ ใส่ลงไปเนาะ ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีที่แบบว่าเออง่ายสุดไวสุดบ่ต้องมาขยำขยำทิ่มลงหมดทุกอย่างที่มีทั้งหมดทั้งไข่ทั้งน้ำตาลปี๊บทั้งอีหยังลงปั่นอย่างเดียวเนาะ นี่ก็อบคือกันเนาะ นี่นะคะก็มาจอบเบิ่งเนาะว่าเออในบ่อน้ำมันเริ่มเหลือง เริ่มเหลืองเริ่มหอมเนาะประมาณนี้ นี่เนาะหลังจากนั้นก็สุกจ้า วันนี้มันมันมันติดอ่ามันติดเจียฟอยล์เนาะบ่เป็นหยัง <laughs> นี่เนาะสุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมาทาน้ำมันหอมเจียวใส่ เพื่อให้มันหอมน้ำมันหอมแล้วก็เงาเนาะประมาณนี้ นี่เนาะ แล้วก็โรยหอมเจียวใส่หอมเจียวใส่คือเก่าเนาะก็คือเก่าแหละทุกคนแม่นไผมักก็โรยไผบ่มักก็บ่ต้องโรยเด้อเพราะบางคนก็บ่มักหอมเจียวอะนะแต่คืออันนี้นี่มัก <laughs> มักหลายคือมันมันเป็นหยังจั่งใดมันเป็นอิหยังที่ขาดบ่ได้นะเวลาเราเฮ็ดขนมหม้อแกงมันมันต้องมาพร้อมกันอะนะหอมบัวเจียวหั้นนะเออมันกลิ่นกรอบๆกรอบแกรบแซ่บดีได้เนาะเห็นบ่ตอนเผือกเป็นตอนเป็นตอนเลยทุกคน เห็นนะ คือวิธีกินหม้อแกงที่แซ่บอะนะทุกคนเฮ็ดแล้วออกมาปึ๊บคือบ่ต้องกินเด้อบ่แซ่บเอาใส่ตู้เย็นค้ำไว้คืนหนึ่งมากินอุ๊ยสุดแซ่บเลยแบบทุกอย่างมันแข็งมัน เข้าที่มันอิหยังอะนะเออเนาะอันนี้สำหรับด้าเด้อด้ามักแบบนั้นเนาะแต่มันจะแซ่บเฮ็ดแล้วปุ๊บมากินนี่บ่แซ่บบอกเลยค้างคืนหนึ่งคืนโอ้โฮแซ่บซ้อยบอกเลย <laughs> เดี๋ยวด้าจะมาตักให้เบิ่งเนาะแต่ด้าบ่กินได้เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนมื้ออื่นถึงจะกินจึงแซ่บเนาะนี่ประมาณนี้เลยเนาะ นี่หม้อแกงเผือกเนาะสองวิธีที่ด้าบอกไปเนาะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคนเนาะขอบใจหลายๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดีทุกคน